วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ เป็นวันที่ 14 นะครับ เป็นวันจันทร์นะครับ ได้ฤกษ์ งามยามดี บวงสรวงในพิธีพราหมณ์นะครับ ในโรงงานโครงสร้างของโรงงาน Nutยนตกิจอุดรธานีนะฮะ สาขาบ้านเทื่อมนะครับ วันนี้ได้เจ้าพิธีก็คือ อาจารย์ ทวีศักดิ์นะครับ จุลศิรินะฮะมาเดินทางมาจากจังหวัดชลบุรีนะฮะ เดินทางมาจากชลบุรีนะครับ มาทำพิธีเป็นเจ้าพิธีให้นะครับ ในการบวงสรวงในพิธีพราหมณ์ วันนี้กำลังเตรียมพิธีนะครับณขณะนี้กำลังเตรียมพิธี ได้ฤกษ์ประมาณ9 โมงเช้านะครับ สิ่งของเครื่องไหว้นะครับ ท่านอาจารย์จัดมาจากจังหวัดชลบุรีเลยนะครับ ทุกอย่างเตรียมพร้อมมาจากที่โน่นเลยนะ ก็มี ผลไม้นะครับ แล้วก็ ของเขา กำลังเตรียมการอยู่ที่นี่นะฮะ กำลังเตรียมมา ไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่หัวหมูนะฮะแต่ส่วนผลไม้ต่างๆ อาจารย์เตรียมมาพร้อมนะครับ
อาจารย์ของหลวงพ่อไก่ยังไม่มาเนาะก็เหลือตรงเนี้ย ของเราไว้หน้าสุด
จริงๆบ้านพักอาศัย ช่วงที่วางเสาเอกก็ทำพิธีอีกแบบหนึ่งแล้วนะฮะ ทำพิธีให้พระอาจารย์ วีระเทพมาทำให้นะครับ แต่ในส่วนของพิธีพราหมณ์ในด้านของโครงสร้างของโรงงานนะครับ ในด้านโครงสร้างของโรงงานก็ได้อาจารย์ทวีศักดิ์จุลศิรินะฮะ ให้มาทำพิธีให้แล้วก็เป็นเจ้าพิธีนะครับ นี่คือส่วนโครงสร้างของโรงงานนะครับ
เพราะว่าของที่อาจารย์รู้เทวดา อาจารย์หมูก็บอกว่า จะไหว้เทวดาเชิญเทวดามาบ้านต้อง
ตรงนี้ที่ทำหลุมไว้ จะเป็นที่วางของมงคลนะฮะของมงคลทั้งหลายนะครับ หลุมที่ขุดไว้นี่นะ จะอยู่มุมของโครงสร้างของโรงงานนะครับ โครงสร้างของโรงงานก็จะ จากช่องนี้นะ ยาวไปถึงโน่นนะครับ ประมาณ25 เมตรนะ ยาวไปถึงโน่น <coughs> ตรงที่มีขวดแขวนอยู่นะ ตรงที่มีขวดเสียบอยู่นะขวดพลาสติกเสียบอยู่นะ ยาวไปถึงโน่นนะฮะ ประมาณ25 เมตรนะ นั่นคือส่วนของโรงงาน คือต้องเปลี่ยน
ก็วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 14 มีนา 2565 นะครับ
ครับ
วันนี้ตามกาลโยคประจำปีของไทยเรา วันนี้เขาเรียกว่าวันอธิบดีนะครับ อธิบดีทางโหราศาสตร์ของพราหมณ์เขาบอกว่าวันแห่งความเป็นใหญ่เป็นโต วันนี้เจ้าขุนมูลนายเขาจะทำการเรียกแต่งตั้งรับเครื่องหรือไม่ก็เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหรือเลี้ยงฉลองกัน
ครับ ครับ
นะครับ อย่างพวกเราเนี่ยก็ทำกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือทำสิ่งที่เป็นมงคลกับชีวิต วันนี้จะแข็งมาก
ครับ
นะครับ แล้วก็ในปีนี้ก็อีกวันหนึ่งก็คือวันอาทิตย์ อาทิตย์เป็นวันธงชัย วันแห่งชัยชนะและความสำเร็จ
ครับ
ดีเหมือนกันทั้งสองวัน แต่ธุรกิจยิ่งใหญ่แบบนี้เราควรทำวันอาทิตย์บดี
ครับ
จะแข็งกว่า
อ๋อ
แล้วก็จะมีชื่อเสียงมากกว่า
ครับผม
นะครับ เพราะนั้นอาจารย์จึงเลือกวันนี้
ครับ
วันอาทิตย์บดีหรือวันธงชัยเนี่ยเราเริ่มไม่มีเลิกเวลา เพราะว่าฤกษ์ที่คำนวณมาแล้วว่าวันไหนดีคือดีทั้งวัน ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นยันพระอาทิตย์ตกดิน แต่ส่วนมากพราหมณ์จะทำพิธีในการช่วงเช้า
ครับ ครับ
คือจะเริ่มต้นตั้งแต่ 6:09 น.เร็วสุดนะครับ เลื่อยไปจนกระทั่งไม่เกินเพล 11 โมงต้องเสร็จแล้ว เพราะว่าพิธีของเราจะมีเกี่ยวข้องพวกอาราธนาศีลด้วยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นพิธีพราหมณ์ต้องตามพิธีสงฆ์ด้วย
ครับ
ส่วนมากอาจารย์จะจบประมาณ 10:30 ก่อนเพลแน่นอน
ครับ
นะครับ
โอเค
โอเค อันนี้บอกเป็นความรู้
นี่คือ ครับนี่คืออาจารย์ทวีศักดิ์
ครับผม
จุลศิรินะครับ
ครับยินดีครับยินดีและรู้จักทุกท่านที่ดูอยู่นะครับนะ
ครับ ครับ ตอนนี้งานพิธีเริ่มแล้วนะครับ งานพิธีบวงสรวงเริ่ม
วันนี้เป็นวันดีฤกษ์ดีถีเป็นมงคลเป็นวันจันทร์ที่ 14 มีนา 2565 ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์บดี วันอาทิตย์บดีความหมายคือความวันนี้การเริ่มต้นทำกิจการงานอาชีพสิ่งใดที่เป็นมงคล จะเกิดความรุ่งเรืองมงคลมากสำหรับท่านเจ้าภาพนะครับ อาทิตย์บดีคือความเป็นใหญ่และเป็นโตนะครับณสถานที่แห่งนี้นะครับ เรียนเชิญท่านเจ้าภาพทุกท่านนะครับ ตั้งนะโมสามจบพร้อมเพรียงกัน กล่าวตามพราหมณ์ในพิธีนะครับ ตัสสา เกสีสโต ยะถาคงคาปราชิตา นิโสนิสัง ปาเรยันติ วิทังเสนติ อเสสโต สาธุ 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 สังขาตัง โรตังกะวิทู ตันติพุทติง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ แม่ธรณีเจ้าเอ๋ย ข้าพเจ้าขออธิษฐาน และขอตั้งจิต ด้วยวันนี้ ข้าพเจ้าปรารถนา จะทำการเปิดหน้าดิน เพื่อลงเสาเอกเสาโท ในเขตสถานที่แห่งนี้ ตำบลเขือน้ำ บ้านเทื่อม อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เพื่อเริ่มการก่อสร้าง ร้านณัฐยนตรกิจ และบริวารทั้งหลายทุกๆท่าน สถานที่แห่งนี้ ผลิตและจำหน่าย อะไหล่ลูกหมาก และงานซ่อมทุกประเภท ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่อยู่ในวันนี้ จงสมหวัง สมปรารถนา แคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายต่างๆ ตลอดจนให้มีความสุข ความเจริญ ร่มเย็นเป็นสุข เกิดความรัก ความสามัคคี ในสถานที่แห่งนี้ ด้วยเทอญ อิติสุขโต อาระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ แม่พระธรณี ปัทวีคงคา พระภูมิเทวา อินทิยัง เทวตานัง พระมามิหัง สาธุ
เตี้ยเอ้ยเตี้ยอย่ากัดน้องเด้อ
นะ พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ
อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ
มังอภิปูชยามะ
อิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธบูชามหาเตชวันโต ธัมมบูชามหาปัญญวันโต สังฆบูชามหาโภควโห ดิโรกะเศรษฐังอภิปูชยามิ บูชาทยามะปฏิปฏิบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา บูชาคุณบิดาสุกเตเชเสติ ปฏิปฏิบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา บูชาคุณมารดาปริตาสุกเตเชเสติ ปฏิปฏิบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา บูชาคุณครูบาอาจารย์บูชาทยามะ โอมบูชาอัคคีพาหุงพิคเนตปัญโยนมศิวะ สีมาตาสุริยันจันทาปุผังอหังทักขิเนพระมันเตณบัดนี้เราได้แต่นมัสการพุทธังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ โอมนะโมภควาเต วาสุเทวามยนะ มหาเทวะผู้ทรงมหิทธาข้าแต่พระพุทธเจ้าขอน้อมนมัสการบทจารจาริก เทวศาสตร์ทั้งมวล จงชวนให้คนเคารพในเทวฤทธิ์แห่งพระองค์ดำรงกายจิตพิสุทธิ์โอมชยันตุเทวะบารมีสาธุ สาธุอุกาสะ ข้าพเจ้าจะขอน้อมเกล้านมัสการขึ้นเหนือเศียรสีโรจน์ด้วยเทพดาเจ้าจงปีเปรมปราโมทมโนสารจำนง แห่งองค์พระมหากษัตริย์ขัตติวงศ์อันเรืองเดช อีกเท้าไทยเทเวศทั่วทิสา ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพดาเจ้าจงมาสู่สโมสรประชุมช่วยอำนวยชัย ที่ข้าพเจ้าจะได้เคารพนบไหว้บูชาครูขออัญเชิญท่านจงมาสู่ยังโรงพิธี โพนโต เทวสังคายโย ข้าแต่เทวดาเจ้าทั้งหลายอันศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่เครือญาระดาวันอันทรงทิพยกันทิพยเนตรขอกลิ่นธูปและควันเทียนเสียงสังมโหรีประกาศกล้องบูชาโดยโปรดเกตเมตตาช่วยบอกหมู่เทวดาทั้งหลายที่สิงสถิตในชั้นต่างๆตามลำดับกันณ
ล้างอะไรนะล้างอะไรนะ พากันเอา <coughs> พากันเอาเขาไปกินเลยแล้วท่านไม่กินเขา
บัดนี้ข้าพเจ้าอาจารย์ทวีศักดิ์จุลสิริพร้อมทั้งเจ้าภาพคุณวิระวรรณ สถาปิตานนท์คุณณัฐพัฒน์ผ่องแผ้วจะขออัญเชิญประดิษฐานอัญชลีปะนมน้อม ขึ้นเหนือเศียรสีโรจน์ด้วยเทพดาเจ้าจงปีเปรมปราโมทมโนสารจำนงแห่งองค์พระมหากษัตริย์ขันวงศ์อันเรืองเดช อีกเท้าไทยเทเวศทั่วทิสา สาธุสักเคอยู่ในช่องชกามาพจรสวรรค์กาเมอยู่ในกามภพอันจังหวัดวงจรูเปเทพดาดำลงอยู่ในรูปภพคิริสิขรตเตอยู่ในห้องมหันนบสิงขอนเขตและขุนเขาจันตริเขเทพเจ้าอยู่กันเนืองแน่นในอากาศวิมาเน อยู่ในวิมานม่านรัตนมนเทียนทอง ทีเประเถเทพเจ้าที่อยู่ในพิชัยราชรถแก้วและเรือนหลวง จักคาเมเทพดาเจ้าทั้งปวงที่อยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่ ตรุวนะคะหะเมเทวินสิ้นพัดอากาศเทวสถานวิมานมาศ ชัยยะชัยยะขอพรเทพผู้ทรงมเหสวนศักดาหารทุกๆพระองค์ ชัยยะชัยยะ ชัยยะชัยยะ อิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะขอไหว้พระอิศวรเป็นเจ้า ซึ่งเสด็จลงมาเป็นประธานแด่สัพพพิธีมหามงคลณกาลบัดนี้ ทรงเสด็จมาชุบเทวานพเคราะห์ทั้ง9พระองค์ ให้บังเกิดเป็นราชาเทวะตามกำลังวันประกอบไปด้วย พระอาทิตย์ พระจันทรา พระอังคาร พระพุธ พระฤหัสบดี พระศุกร์ พระเสาร์ พระราหู พระเกตุท่องเที่ยวไปทั่วทิศาแล้ว ท่านจึงเสด็จมาประทานพระมหามงคลตามยุคบนแบบโบราณมีนานมา เวียนรอบในราศีเมษพฤษภเมถุนกรกฎสิงห์กันตุลพฤศจิกธนูมังกรกุมมีน ขอให้คุ้มโทษคุ้มภัย คุ้มเสนียดจังไร ขอให้มีชัยมงคล ท่านเจ้าภาพก่อเกิดทรัพย์มงคลกระทำการใดๆมีแต่ความรุ่งเรือง เกิดมงคลทรงเสด็จมาประทานพรมงคล จงทรงพระกรุณาเชิญช่วยอภิบาลบริรักษ์แก่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้ดำรงสุขนิราศใหม่ นิราศทุกข์ถูกมงคลที่เป็นมงคลเหล่านี้ ก่อนให้เจ้าภาพไปวางในหลุมอันเป็นมงคลนะครับ
ครับ
สมบัติที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สร้างสมมาแล้วนี้เพื่อความสำเร็จแห่งสมบัติทุกประการขอเทวดาที่มาชุมนุมกลับไปเถิดพระพุทธเจ้าทั้งปวงล้วนทรงมีพละกำลังด้วยเดชแห่งกำลังของพระปัจเจกพุทธทั้งหลาย และด้วยเดชกำลังของพระอรหันต์ทั้งหลายข้าพเจ้าขอน้อมนำเดชทั้งปวงนั้นมาเป็นเครื่องคุ้มครองรักษานี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ นี้ใบสีเอาใบสีหมากพลูเนี่ย ใบสีหมากพลู ดอกไม้ หมากพลูด้วยนะ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรวิวันไทยเยสัพพะทนังสัพพะราพังภวันตุเต นะเมตตาโมกรุณาคุปานีพายินดียะเอ็นดูสารพัดศัตรูวินาศสันติอิติปิโสวาเห็นหน้าวาจาเอ็นดูด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทะนะโมพุทธายะ